โกไลท์ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Go Like ไปที่ชอบเป็นผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนที่มีโอกาสได้ไปนะครับวันนี้เราก็มาแนะนำนะครับตัวท็อปอีกหนึ่งรุ่นนะของทาง Toyota Camry นะครับนั่นก็คือตัว Toyota Camry สองจุดห้า นะครับ Hybrid นะครับ Premium Luxury นะครับเป็นตัวชุดแต่ง Modellista นะครับซึ่งตัวปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่ตัว Modellista นะครับก็จะไม่มีชุดแต่งตัวนี้มาให้นะครับนี่ Modellista นะครับจะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับนะอันนี้ top grade ขึ้นมาหน่อยครับไล่มาตัวด้านด้านตัวแม็กนะครับแม็กก็ยังเป็นตัวลายลายเดิมตัวแม็กนะครับเป็นขนาดสอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปดนะครับเป็นลายมันจะเป็น two-tone นะนะครับก็คือตัวนี้โครเมียมนะครับแล้วก็ไล่มาที่ด้านข้างนะครับที่เป็นชุดแต่ง Modellista นะครับนี่จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นแค่ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับก็มี ducktail ขึ้นมานะครับตรงตูดเป็ดนะครับแล้วก็ตัวในถึงสเกิร์ตด้านล่างนะครับที่เป็นตัว Modellista นะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับโดยรวมนะครับตัว สองจุดห้า ตัวไฮบริดนะครับตัว Premium Luxury Modellista นะครับส่วนภายในนะครับภายในก็เหมือนกับตัวรุ่นไฮบริดปกตินะครับว่าข้างในเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวเลยดีกว่ามาเลยมาเลยนะครับซึ่งวันนี้มีทั้งหมดสี่คันนะตัวนี้เป็น สองจุดห้า Sport นะแล้วตัวนี้เป็นไฮบริดนะแล้วก็ตัวนี้ครับอันนี้จะเป็นตัวเอ่อ สองจุดห้า Premium นะครับก็คือไล่ความหรูหรากันมานิดนึงนะครับนี่ครับตัวพรีเมียมก็จะแตกต่างกับตัวอัพขึ้นมันจะมีตัว สองจุดห้า Sport นะครับแล้วเป็น สองจุดห้า Premium นะครับ สองจุดห้า Premium ก็เพิ่มแม็กนะครับเป็นลาย two-tone นะครับขนาด สิบแปด นะครับถ้าเป็นตัว สองจุดห้า Sport นะครับก็จะเป็นแม็กสิบเจ็ด นะครับอันนี้เป็นแม็กสิบแปด ลายเนี่ยเหมือนตัวไฮบริดนะครับเหมือนตัวไฮบริดตัว Modellista นะครับไล่ลงมานะครับทางด้านในก็เพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าอย่างที่บอกถ้าเป็นตัวธรรมดาตัวนี้จะไม่มีครับจะมีแค่แผงควบคุมตรงนี้นะครับไม่มี Memory Seat นะครับแล้วก็ตัวมี Paddle Shift เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ก็ยังไม่มีตัวเป่าลมนะครับปกติจะมีตัวเป่าลมตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวลายไม้เนี่ยก็จะเหมือนตัวไฮบริดนะครับก็ตัวเบาะมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับไล่มาทางด้านท้ายก็มันจะมีเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าทางด้านท้ายเนี่ยถ้าเป็นตัวแต่ง Modellista จะมีตูดเป็ดขึ้นมาใช่ไหมมีสเกิร์ตรอบคันนะครับแต่อันนี้ไม่มีแต่ว่าก็เพิ่มในส่วนของตัว memory ขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะครับก็อันนี้จะเป็นโดยรวมทั้งหมดนะครับของตัว Toyota Camry สองจุดห้า Premium นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับ ไปลองขับไปลองดูตัวเป็นๆจริงๆนะครับกันที่โชว์รูมของโตโยต้าทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ